พริกนุ
ไม่แทน ถ้าแทน
เอ้ย อย่า
แทน ถ้าเพิ่นใส่เยอะขนาดนั้น ผู้บ่เผ็ดบ่ มาถ่ายคลิปกันค่ะ เอ้ย เหี้ย
เฮ้ย ลืม ลืมใส่เกลือ
เอ้า ทำไมไม่ใส่เกลือตั้งแต่ ช่างเถอะ
ใส่ ขอใส่เลย เทเลย ก่อนมันเสียนะ
มันระเบิดแล้วอ่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
พริก พริกนะ โอ้ย บ่เจ็บดอก
ไม่ คือ ไม่แทน เพิ่นบอกเค็มบ่
บ่ แอม มึงกินแล้วเนื้อย่างมึงนะ
อืม
อ๋อ หายังมาคีบบ่ หายังมาคีบบ่
เออ เออ
เอ้า อันคีบกูเนี่ย อ่ะ บ่ได้แดกนะปลาดุก
ใช่ ใช่ ไม่ต้องมาอะไรกัน โอ๊ะ <laughs> เจ็บ ช่วยด้วย มันแบ๊วค่ะ มันแบ๊ว โอ้ย คนหนึ่งจะมันจะเป็นแบ๊วมา เออ เออ เจ็บ เราจะมาบินกัน หาทำที่หาบิน เออ ทุกคน อันนี้คือวิวยามอากาศที่บ้านเรานะ มันจะมีอะไรที่ผิดพลาดไหม อุ้ยเหี้ย ทุกคน ทุกคน วิว ปาดิว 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 ปาดิว
ไปหาพ่อมึงเหรอ
เขาถ่ายเก็บเป็นที่ระลึกว่า ถ้าเพิ่นแบบไปแล้วหาสิได้เบิ่ง
ไปพวกมึงแหละ แอม มึงกินละสุกี้มึง
ยัง
มึงกินแล้ว
สุกี้นะ แน่ใจนะ
อันตัวเนื้อย่างมึงนะ
แน่ใจนะ
เนื้อย่างมึงกินละ ฮะ โอ้โห ด้านนี้ไม่มีเกลือ นี่เอาไป สั่งแม่ง อย่าถ่ายไม่แอม โอ้ย ปากหัวโต๊ะ เอาคลิปบ่ได้อีก
อ่ะ ใครมา มา มันไม่มีใครมา
คนมาปะ
ฮะ บ่มี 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 แค่นี้แหละ
แล้วไหนแค่